คุณอยู่ไหนอะ
ไม่เลิกไปทางผิด
คุณประกิตคะ แว่นฟ้ามาถึงนี่แล้วแต่ไปหาคุณไม่ได้ คุณอยู่ไหน
ฮะ
เออไปทางนู้นไป
ฮะ ไป ตามมา
ไปตามไปนู่นดูนู่นสิครับที่ซอกเขานู่นแน่
ไหนวะ เฮ้ยเอ๊ะนั่นภารกิจนี่นะ
คุณประกิตคะอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ตรงนี้
เพราะนั่นประกิตเนี่ยเดินไปที่ก้อนหินนั่นแล้วแต่ท่าทางพิลึกนะไม่มองทางพวกเราอ่ะ ประกิตประกิตเฮ้ยลุงอยู่ทางนี้ ฮะ
คุณประกิต คุณออกไปทำไม กลับเข้ามา คุณต้องทำตามคำสั่งของฉัน
คุณประกิตอย่าเพิ่งไป
แวบหายไปอีกแล้ว
รอเดี๋ยวเป็นฟ้าจะไปพาตัวคุณมาเดี๋ยวนี้แหละ
เออ
ฮะ
คุณประกิต
เป็นฟ้า
คุณประกิตหยุดก่อนนะเป็นฟ้ามาแล้ว
จับฟ้า
กลับไปนั่นนะแว่นฟ้าแกเข้ามาหาที่ตายซะแล้วกลับไป
ไม่ ไม่ไปหรอกฉันต้องเอาตัวคุณประกิตกลับไปให้ได้
แกจะเอาเข้าไปไม่ได้เป็นอันขาดเขาเป็นผัวข้าเขาจะต้องอยู่กับข้า
พี่บุญเหลือพี่ได้เขาเป็นผัวเพราะพี่ใช้อำนาจสะกดเขาฉันจะมาเอาตัวเขากลับไปเดี๋ยวนี้พี่ถอยไปเถอะ
ข้าน่ะเหรอถอยมันมีวันซะหรอกแกนะที่ถอยถ้าไม่ถอยฉันจะฆ่าแกเดี๋ยวนี้แหละ
นี่เห็นอะไรไหมถ้าไม่กลับไปนะเดี๋ยวไม่ไม้เสกนะเข้ามาสิ
เอาไปเอาไปห่างข้าเอาไป
เข้ามาสิจะหนีทำไมล่ะเก่งๆก็เข้ามาสิเข้ามา
ดีละนะแว่นฟ้าวันนี้เป็นทีของแกแต่วันหน้าแกอย่าเผลอต้องเป็นทีของข้าบ้าง ประกิตกลับไปในถ้ำเดี๋ยวนี้
จะไม่ยอมให้เขากลับไปนะ นี่